งานวันเกิดพี่ปลื้มเริ่มขึ้นแล้ว
เย้งานวันเกิดพี่ปลื้มเริ่มขึ้นแล้วกดที่เคเน่
เริ่มขึ้นแล้ว
พร้อมแล้วครับปีนี้งานวันเกิดพี่ปลื้มแปดขวบกับเค้กลูกบอลพี่ปลื้มจุดไฟ มาฉลองวันเกิดพี่ปลื้มแปดขวบกันนะครับทุกคนปีนี้เราจะไปเป่าเค้กในบ้านกล่องกระดาษบ้านขนมเค้กเพื่อนๆไปเป่าข้างในเลยเปล่า อ๋อไปกินข้างในใช่ไหม
ไม่
หนูเค้กไหม้เลย ร่วมร้องเพลงฉลองวันเกิดพี่ปลื้มพร้อมกันนะครับ Happy
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
to you Happy birthday to you
Happy birthday
to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โปรดช่วยหน่อยโปรดช่วยหน่อย เย้ พี่ปลื้มแปดขวบนะครับวันนี้เราจะไปกินขนมเค้กข้างในบ้านกล่องกระดาษบ้านขนมเค้กนั่นเองครับ อ่าถอดเทียนออกแล้วเราเขาจะเข้าไปตัดเค้กอยู่ด้านในนะ
โอเค
บ้านวันนี้เราเตรียมมาอย่างสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆเป็นลายขนมเค้กรุ่มฉลองวันเกิดนะครับ นี่เปิดประตูไปเลย อยู่กันได้ครบไหมครับ
เข้าไป
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
มีป้ายบ้านพี่ปลื้มด้วย
อ้าวนี่ป้ายชื่อบ้านพี่ปลื้มเองครับ
มากินกัน
มากินขนมเค้กลูกฟุตบอลกันนะครับ อุ้ยถกกระโปรงขึ้นทำไมอ่ะ อ่าตัดเลยครับนี่โอ้บ้านใหญ่มากครับสบายเลยจุได้สี่คนครับ
อร่อย
อร่อยไหมปีนี้
อร่อย
อร่อย
โอเคของน้องโปรดออกมาแล้ว
วันนี้อร่อย
อร่อยไหม
โอเค
ปีนี้นี่นอกสถานที่เลยนะครับเพื่อนๆเป็นปีแรก
แต่ปีก่อนตุ๊กแกอร่อยสุด
ตุ๊กแกเหรอตุ๊กแกได้กินแต่หนัง นี่ครับ ได้แล้วไส้เป็นแบบนี้เหรอไส้มีไส้เขียวด้วยเหรอ
นี่พ่อดูสินี่
ไม่
เป็นฐานเขาเหรอ
สนามหญ้า
สนามหญ้าลูกฟุตบอลนะครับเพื่อนๆนี่ลูกบอลยุคโบราณเลยนะครับสีดำสีขาวอุ้ยข้างในมีอะไรด้วยน้องโปรดควักออกมา เป็นช็อกโกแลตนั่นเอง
ไข่ ไข่หมูหัน ไข่หมูหันโอ้ย
อ่าฉลองวันเกิดพี่ปลื้มแปดขวบเลยครับเพื่อนๆเย
เย้
หลังเราจากเรากินเค้กอ้าวอวยพรให้พี่ปลื้มหน่อย
้ ขอให้พี่ปลื้มสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นเด็กดี
ขนแม่
อ้าว
ของแม่
แล้วต่อไปนี้เราก็จะกินหมูกระทะนอกบ้านกันเป็นปาร์ตี้สำหรับวันเกิดพี่ปลื้มเลยนะครับเพื่อนๆมากินด้วยกันแล้วเลอะขาเลยนะครับ
อ่ะ อร่อยที่สุดเลย
อร่อยที่สุดเลยสนามหญ้าก็อร่อยใช่ไหมครับสนามหญ้าก็กินได้นะครับ
ให้พ่อชิมหน่อยไป
เอ้าที่ไหนไหนน้องโปรดจองป้ายชื่อพี่ปลื้มไว้ไหมหรอ
หนูหนูกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งคนละครึ่งหนึ่งสองสามโป๊ะโ
หักคนละครึ่งคนละครึ่ง หักป้ายชื่อ
ทำไม หักหัวใจ
ห โอ้หักหัวใจทำไม
หักหัวใจของพี่ปลื้มนะครับ
ไหนขอชิมหน่อย
เอ้ยหนูได้คำว่า
หมาที่ไหนมันเห่าเนี่ย เอ้า
หมาบล็อกอยู่หน้าบ้าน
หมาหน้าบ้านเห่าครับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วครับเตรียมหมูกระทะเรียบร้อยแล้ววันนี้เรามีหมูหมูหันไม่ใช่
หมูหมูหมู
หมูสไลด์
หมูหันตามใจปรารถนาหรือเปล่า
<laughs> แล้วก็มีผักด้วยนะครับเพื่อนๆกินผักด้วยนะแต่วันนี้ใครกินผักบ้างยกมือขึ้นนี่น้องโปรดกินเก่งมาก
แล้วเราเคยกินผัดที่โรงเรียนหมด
อ่าน้องพี่ปลื้มยกมือขึ้นกินผักวันนี้โชว์เพื่อนๆฉลองวันเกิดนะครับวันนี้
ไม่กินผัก
จะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเพื่อนในการกินผักนะครับในวันเกิดนะครับ
กับ กับหมูกระทะไม่ชอบ
จะเอาไหนดี อันนี้กินง่ายอันนี้กินง่ายอ่าอันนี้กินยากสักนิดนึงแต่ต้องฝึกกินนิดนึงนะครับ เป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆโชว์เพื่อนๆหน่อยครับ
ต้อง ทำให้ทั่ว ทำให้ทั่วๆใช่ไหมแม่ต้องเลยต้องทั่ว
ทั่วๆเลยเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังกระเด็นด้วยนะนี่หมูลงแล้วนะครับ
พอก่อนแม่พอแล้วครับ
นี่มีชีสด้วยนะวันนี้
อ่า หนูเอาชีส
เฮ้
เร็วๆล่าชีสสไลด์
ระวังกระเด็นนะวันนี้ หม้อแรงมากกระทะแรงมากตอนนี้
น้องโปรดมาแม่เอาน้ำขอหนู
อันไหน
อ้าวนี่ครับ
อันนี้แม่ขอหนู
อ่านะพี่ปื้มหยิบมาให้แม่หน่อย
น่ากินมาก
เปียกหนูเหมือนกันอ่ะ
ร่วมฉลองวันเกิดพี่ปลื้มแปดขวบกับเรานะเพื่อนๆ ใครยังไม่กินข้าวกินพร้อมกับพี่ปลื้มเลยนะมื้อเย็นกันพอดีใช่ไหมล่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว อุ้ย หมด
กินข้าวเยอะๆกินผักเยอะๆนะครับจะได้โตเร
งั้นเดี๋ยวน้องโปรด็มาเจ้าหน่อยผู้ช่วยย่าง
วๆเห็นไหมครับพี่ปลื้มอยู่ในจอไม่นานนะครับตอนนี้กลายเป็นหนุ่มแล้วนะหนุ่มขึ้นอีกหนึ่งปีแล้ว
เดี๋ยวนั้นหนูเอง
พอพี่ปื้มกินอะไรกินผัก
พอพี่ปลื้มกินอะไร
กินข้าวเยอะ
กินข้าว
อ่ากินนม
พูดตรงๆก็ผักก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ
ใช่กินนม
ไม่กินเลย
กินนมแทนนะทุกคน
แต่วันนี้จะต้องทำกินผักให้เพื่อนๆดูนะครับ
โอเค
นิดนึงเอาไปปื้มหิวแล้วครับเพื่อนๆคำแรกหมูกระทะ
ได้แล้วได้แล้ว
นู่นหมาตัวข้างหลังขอกินด้วย
ร้อน
สวัสดีอยู่
ร้อนเหรอนี่ก่อน
เราก็จะใส่มาม่าไปด้วย
นี่แล้วก็มาม่านะครับกินกับผัก
ของกรอบ
กินง่ายเลย
เปิดอันนี้ แม่อันนี้ได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงลูกเดี๋ยวแม่ดูให้ได้ นี่เอาชิ้นนี้ดีกว่าชิ้นนั้นเพิ่งลงเอาชิ้นนี้ดีกว่าน้องโปรด
โอ้
ขอน้ำพูด
หมูน่าทานมาก
นี่อันนี้
เฮ้ยพี่ปื้มชิ้นแรกหมดไปแล้วเหรอ
ค่ะ
ถ่ายไม่ทันเลยอ่ะ
อร่อย
อร่อยมากชิ้นใหญ่เลย ไหวไหมไหว ได้แล้วคำใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆกินข้าวเยอะๆเหมือนพี่ปลื้มนะ
เดี๋ยวจะได้โต
จะได้โตไวๆนะ เดี๋ยวพี่ปลื้ม
น้าบอลเคยน้าบอลเคยกินข้าวที่โรงเรียนหมด
ทุกวันไหมครับ
ทุกวันเลย
ดีมากเลยครับผักต้องต้องกินด้วยนะ
อันนี้ยังไม่ได้ใช่ไหม
ผักน่ากินแล้วนี
ผักเกือบ่ได้แล้วอีกนิดนึงนะ เอานี้ก่อนไหมเนี่ยอันนี้ได้
มา อ้าวข้าวโพดได้แล้วครับพี่ปลื้มโชว์หนึ่งเอา
อ่าพี่ปุ้มกินให้เพื่อนดูหน่อยลูก
อ่าโชว์เพื่อนดูหน่อยครับกินผักโชว์วันเกิดเลยนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะควันเข้าควันเข้ามองไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่ามีเอฟเฟกต์
แล้ว ตั้งใจเหรอ
เดี๋ยวเป่าก่อนนะร้อนนะ
เป่าเลยค่ะ
เอาหวานนะข้าวโพดยังหวานนะกินง่ายนะทุกคน เริ่มที่ข้าวโพดก่อน
กินละ
อ่าเลเวลหนึ่งก่อน
เลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่เลเวลห้าเลเวลหกเลเวลเจ็ด
หวานหวานไหม จะเริ่มเริ่มหวานเคี้ยวไปเรื่อยๆจะเริ่มเริ่มหวาน
เลเวลเก้าสาม ไม่กินได้ไหมยัง
กรอบกรอบหวานหวาน
เลเวลสิบเลเวล
อื ม วันเกิดทั้งทีให้ของขวัญวันเกิดเพื่อนๆหน่อย
และ เดี๋ยว
หมูตามหมูตาม
ดับก่อน
หมูตามก่อน
หมูหมูไม่ให้กิน
ข้าวโพดกินโชว์หน่อยข้าวโพด
อ่ะน้องโปรดเดี๋ยวน้องโปรดโชว์นะ
ข้าวโพดได้อยู่แล้วข้าวโพดอ่ะชิลมากเลเวลสองขอเป็นเห็ด เห็ดเข็มทอง
เห็ดหอม
เห็ดเข็มทอง
อุ้ย ลวก
แต่ไม่เป็นไรโต๊ะเราเช็ดแล้วครับหยิบได้เลย อ่าโต๊ะเราเองครับ
เดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยวเข้าบ้านเดี๋ยวกินนะ
อ่าน่าจะง่ายนะเลเวลสองเนี่ย กรุบกรุบเลยปะ ง่ายไหม
กินได้
หวานไหม หวานอ่า
อ่ะน้องโปรดจะกินแล้วนะน้องโปรดจะกินแล้วเย็นแล้วนี่เป็นไง
นี่นะโพดโชว์แล้ว
แค่นี้พอ
อืมน้องโปรดกินเก่ง
อืมชิวๆมาก
ใช
อร่อย่
อร่อย
เดี๋ยวมาดูผักสีเขียวกันบ้างไหม
นี่ เลเวลสามผักใบเขียวผักใบเขียวชูหน่อยเอามาม่าห่อกับผักดีกว่า
ใช
เ
่
อ่
ออ
พันด้วย
า
ตรงนี้ดิ
ชีส
แล้วก็ต่อด้วยชีสด้วยอ่าทำให้เรากินผักได้ง่าย
ตามด้วยชีส
แผ่น
ขึ้นนะครับเพื่อนๆมา ถ้าไม่ใช่วันเกิดนะพี่ปลื้มไม่ทำโชว์ให้ง่ายๆนะเพื่อนๆนี
เอ อใช่
่ ท็อปปิ้งด้วยชีสก่อนครับแป๊บนึงครับมาม่าท็อปปิ้งด้วย
แม่เพิ่มไม่เคยกิน
น้องโปรดเอามาม่ายัง
ชีสแล้วก็ผัก ใส่ลงไป
เบอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
หมู
หมู
อ่า
เหมือนเบอร์เกอร์ใช่ไหม
อ่าเหมือนแฮมเบอร์เกอร์อ่ะ
เออเอามาเอามาอัน
ง่ายนิดเดียวเองเห็นไหมเราจะกินง่ายเลย
อ่าน้องโปรดอ่ะ
แฮมเบอร์เกอร์โอ้
อ่า ระวังร้อนนะ ผักต้องเข้าปากด้วยนะ
ร้อน ร้อนเลย
งานเข้าไปแล้ว
โอ้
ร้อนเปล่า
เป่าก่อน
ร้อน
เป่าก่อน
เบา
นี่บอกเลยบอกเลยนะครับเพื่อนๆถ้าไม่ใช่วันเกิดพี่ปลื้มไม่ทำให้ดูง่ายๆนะครับ
อันนี้เหม็น เหม็น
นี่กินผักเข้าไปแล้วนะครับเต็มๆใบนะทุกคน ไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องใหญ่คำไม่ต้องใหญ่
คำคำ
เดี๋ยวกลืนไม่ทันครับ
อร่อยไหม
ผักกินง่ายขึ้นมา
อืม
อ่า เห็นไหมกิน คู่เคียงกับอย่างอื่นจะกินผักได้ง่ายขึ้นนะเพื่อนๆ อ่ะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับร่วมฉลองวันเกิดกับพี่ปลื้มแปดขวบนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย